มาเจ้า หัวแม่มือแดงแหมแล้ว วันนี้น้ำอ้อยมีส้าจิ๊นเจ้า ตังบนนี่หยังก็เป๋นหอมเจียว เอามาโรยหื้อมันหอมเนาะ แล้วก็มีแก๋งเห็ดโคนเจ้า วันนี้แม่แก้วเปิ้นแก๋งเห็ดโคนใส่ยอดน้ำแก้วเหรอ อ้าว เหมาะ จะบอกว่ามีทีเด็ดนี่ ใผฮู้จักพ่อง เนี่ย หน่วยบ่าแขว่นดองน้ำป๋าเจ้า พริกดอง หอมขาวดอง อันนี้เจ้าเป๋นหน่วยข่าดองนี่นะ นี่ อันนี้เป๋นบ่าแขว่น มาเจ้า เดี๋ยวเฮาจะมาจิ้มกั๋น วันนั้นไปแอ่วถนนคนเดินจ้ะ แล้วเปิ้นมีขายเจ้า เฮาก็เลยซื้อมา เอาละ โอ้โห ดู เนาะ ขนาด นี่ น้ำอ้อยบ่เกยกิ๋นบ่าแขว่นดองสักเตื้อ มาจิ้มผ่อ หอมเนาะ รสชาติมันจะแบบ เหมาะไปยังเจ้า ใผตี้เกยกิ๋นหน่วยข่าดองกับบ่าแขว่นดองอะ เม้นมาบอกกั๋นกำเน่อว่า ใผมักอะหยังนักเหลือกั๋น น้ำอ้อยมันหอมดี มาเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเน่อนี่ จิ้มเห็ดโคนกำละ ดู มาจ้ะ กับข้าวนี่ถูกปากขนาด มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเน่อ